แกะกล่องรอรีวิวครับมาดูกันนะ online store จาก Ref นะครับ www.ref.co.th นะใครสนใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ก็ ref.co.th ไม่สะดวกไปที่หน้าร้านไปที่นี่ได้เลยนะครับ มาดูกันซิทาง Ref ส่งอะไรมาให้เรานะครับ อันนี้ต้องขอบคุณทาง Ref ด้วยนะครับนะอย่างที่บอกไปนะ สาขามีหลายที่นะครับ แล้วก็ถ้าไม่สะดวกก็ไปออนไลน์กันได้นะครับ เปิดกล่องกันเถอะ วันนี้เราไม่ได้เปิดแบบเหมือนทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมปกติก็จะเคาะกล่องนะอันนี้ต้องกรีดกล่องด้วยนะครับ กรีดออกมาสิเขาส่งอะไรมาตื่นเต้นจังเลย แรน กระดาษหนึ่งใบ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค มีอะไรอีกบ้างนะ โอ้ มีถุงด้วย เป็น Saucony นะครับ โห จริงๆนี่ผมติดเพื่อนๆหลายคู่เหมือนกันนะ Saucony อ่ะ ติดทั้ง Hurricane ติดทั้ง Ride นะครับต้องเดี๋ยวจะทยอยไล่รีวิวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เป็น Saucony เอาถุงก่อนแล้วกันว่าส่งอะไรมา อ้าว เป็นกระเป๋าผ้า เป็นกระเป๋าผ้านะครับอ๋อนี่ไงเขียนชัดเจนนะครับ Make any day fast ครับ Endorphin Azura นะครับ Make any day fast Endorphin Azura เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า สวยๆ นะ มาเปิดกล่อง กันเถอะ นี่คู่นี้ครับเพื่อนๆครับง่าย เดี๋ยวผมขอปรับแสงนิดนึงนะ แสงรุมจะโอเวอร์ไปหน่อย เดี๋ยวนะครับ โอเค ระหว่างนี้ให้หมุนตัวดูก่อน อ๋อ ไม่ได้ อ๋อ มันสว่างไปอ่ะ อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่านะ หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบครับ Endorphin Azura ครับ อสูรใช่ไหม Azura เขาบอกว่า Azura แต่มันก็อาจจะเป็นอสูรก็ได้เนาะ หมุนตัว หมุนตัว ไม่ใช่หมุน <laughs> ไม่ใช่ผมหมุน เราจะหมุนรองเท้าให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่ครับ โฟมใช้ Power Run PB นะ จริงๆเจ้าคู่นี้มันเปิดตัวตั้งแต่ งานอะไรนะ มันมีงานวิ่งที่ไหนวะ ที่ โพคาริป่ะไม่แน่ใจนะถ้าเพื่อนๆไหนจำได้ช่วยบอกย้ำผมช่วยบอกผมอีกสักนิดนึงพอดีผม ไม่ได้ไปงานนั้นแหละ แล้วเขาก็เอาตัว Azura เนี่ยไปโชว์ไปอวดโฉมกันนะครับในวันนั้นแล้วก็เปิดโอกาสให้เพื่อนๆหลายคนได้ลองกันด้วยนะครับ โฟมใช้ Power Run PB ครับ Power Run PB ก็จะเป็นโฟมตัว ท็อปนะของ ขอโทษทีปัจจุบันนะมันมีตัว Incredirun แล้วที่เป็นตัวท็อปสุดใช่ไหมแล้วก็ step ลงมาก็จะเป็น Power Run HG นะครับแล้วก็คู่นี้เป็น Power Run PB นะ ใช้ Power Run PB เหรอจริงๆเนี่ย ผมจำได้ว่ามันมีรองเท้ารุ่นหนึ่ง ของ Saucony นี่แหละครับ ชื่อ เดี๋ยวขอนึกชื่อก่อนบอกสเปคก่อนมันเป็นรองเท้าอเนกประสงค์ที่ใช้โฟม Power Run PB เหมือนกันและไม่มีแผ่นด้วยมันเคยออกมาแล้วนะมันเคยมี ผมไม่บอกชื่อรุ่นแล้วกันถามเพื่อนๆดีกว่าว่า แล้วผมเคยรีวิวคู่นี้ด้วยว่ามันชื่อรุ่นอะไรครับเป็นโฟม Power Run PB เต็มเต็มแผ่นนะและไม่มีแผ่นไนลอนไม่มีแผ่นคาร์บอน เป็นรองเท้าที่ใช้โฟมตัวท็อป ผมรีวิวแล้วด้วยในช่องผมนี่แหละ อยากรู้ว่าเพื่อนๆคนไหนจะทายถูกบ้างนะครับไปลองทายกันโอเค เรามาพูดที่ต่อที่คู่นี้เราไม่เฉลยด้วยนะเราจะเงียบๆไว้ โอเคครับหมุนตัวนะครับ1รอบหมุนตัวรอบที่2นะครับ ดูการดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้นะครับเป็นยังไงบ้างผมว่ายังคงมี DNA ของ Endorphin นะฮะที่ไหลเวียนเข้ามานะครับ อยู่ในรองเท้าคู่นี้นะ ชื่อ Azura ลิ้นรองเท้านะครับลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางเฉียบเลยนะครับแล้วก็มีบุนุ่มบริเวณหลังเท้าตรงนี้เล็กน้อยนะครับแบบนี้เลยนะครับ รองเท้าใช้เป็นสีโทนเทาเป็นสีเทานะแล้วก็ ตกแต่งด้วยลวดลาย ใช้สีเขียวเข้ามานะครับเป็นเส้นนำสายตาแบบนี้ ชึบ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 เป็นเส้นเป็นเส้นขึ้นมานะครับด้านหลังยังมีจุด3จุดที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของ Saucony อยู่นะครับ โฟมใช้สีขาวแล้วก็ โฟมมี2สี ชั้นบนมีตัดเส้นด้วยสีดำนะคั่นเอาไว้ชั้นล่างเป็นสีขาวชั้นบนเป็นสีเงินแล้วก็ไล่ gradient มาเป็นสีดำนะครับจากด้านหน้าสีเงินแล้วไล่ gradient มาเป็นด้านหลังสีดำนะเขียนชื่อชัด Power Run PB โลโก้สลักอยู่ที่ด้านล่างของโฟมชัดเจนเขียนว่า Saucony นะครับชื่อรุ่น Endorphin azura อยู่ที่ด้านบนตรงบริเวณ หลังเท้าด้านนอกช่วงบนติดกับข้อเท้าของเรานะครับตรงนี้ฮะครับ Heel Counter มีนะครับช่วยประคองเท้าให้มั่นคงดีนะครับบุรอบข้อเท้า มาครบมาเต็มเพื่อให้รองเท้ามันไม่หลุดออกมาง่ายๆนะฮะ insole ถอดออกมาได้แบบสบายๆปกติแล้ว Endorphin มักจะใช้ insole ที่แตกต่างกันไปผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้อาจจะใช้อะไรหรือไม่มีไหมมีบอกไหม ไม่มีบอกนะครับไม่มีบอกว่าใช้ ตัวเป็น อะไรนะเป็น HG หรือเปล่านะครับไม่ได้บอกเดี๋ยวผมรอสเปคพอดีไม่ได้มีสเปคอยู่ในมือ อ่ะ โอเคเดี๋ยวใส่เข้าไปก่อนนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นไซส์ 10 US 9 UK 44 EUR เซนติเมตรคือ 28 เซนนะครับ Made in เวียดนามผลิตในปี ผลิตเดือน 10 ปี 25 นะครับผลิตเดือน 10 ปี 25 ก็ถ้าเอาการใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพของมันนะก็จะอยู่ที่ประมาณเดือน 9 ปี 27 นะครับนั่นก็คือในกรณีที่เพื่อนๆนั้นเก็บอย่างดีด้วยนะคือ อย่าเอารองเท้าไปเก็บในรถแล้วก็ตากแดด มีหลายคนบอกว่าผมเก็บรองเท้าในรถครับตากแดดด้วยครับ รองเท้ามันจะเสื่อมสภาพได้เร็วกว่ากำหนดนะครับโอเค เต็มประสิทธิภาพของมันก็คือประมาณ2ปีครับ ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษานะครับ แล้วก็การใช้งานด้วยนะครับ อ่ะมาชั่งน้ำหนักกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับหนักที่เท่าไหร่โฟมเป็นตัวท็อป256 กรัมในขนาด 10 US ครับ ก็อยู่กลางๆนะ ไม่เบาแล้วก็ไม่ได้หนักเกินไปนะครับ256 กรัมในขนาด 10 US ขออีกหนึ่งข้างออกมาดูซิ อยากรู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่นะ ราคาคือ 5,490 บาท ราคาเท่าคู่นั้นเลย ผมจำได้ อ่ะให้เพื่อนๆไปลองทายกันว่าไอ้รุ่นนั้นที่ผมพูดถึงอ่ะคือ รุ่นอะไรนะครับ ใครทายถูกไม่มีรางวัลนะแต่จะปรบมือให้ <laughs> ปรบมือให้ โอเคนะเชือกรองเท้าเป็นแบบไนลอนนะครับปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับดู นี่เชือกไนลอนปกตินะครับ ตัวให้ดู1รอบ2รอบเอาหมุนอีกสักทีได้ไหมหมุนอีกสักทีได้ไหมหมุนหน่อยเนาะ อย่าหมุนช้าๆนะครับ โอเค ลองสวมลองใส่กันดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เท้าผมยาวจริง265นะครับ แล้วก็กว้างประมาณ10เซนนะครับ ลองดูกันว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมบวกมา 1.5 เซนนะก็จะเหลือประมาณ หัวแม่โป้งแบบนี้เหลือประมาณนี้นะครับเหลือประมาณนี้นิ้วโป้งทาบนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะ ชอบใส่แบบพอดีพอดีผมว่าคู่นี้ตรงไซส์ได้ตรงไซส์ในที่นี้คือถ้าเท้ายาว265ก็เลือกที่275ก็ได้นะครับไม่ต้องเผื่อมา 1.5 เซนเหมือนผมนะหรือถ้าเพื่อนๆเท้ายาว270ก็เลือก280เท้ายาว250ก็เลือก260อะไรเงี้ยก็คือตรงไซส์บวกมาแค่1เซน ที่บอกว่า260ก็คือ260มิลลิเมตรหรือว่า26เซนนะครับ บวก1เซนก็คือเป็น270มิลลิเมตรหรือว่า27 027 เซนติเมตร <laughs> พูดแล้วก็งงนะ พยายามตั้งสติในการพูด อาละบวก1เซนได้นะครับ เพราะนั้นใส่ตรงไซส์บวก1เซนได้ไม่ต้องเผื่อนะ เพราะว่าเท้าค่อนข้างกว้าง เพราะว่ารองเท้าดูทรงแล้วหน้าเท้า ดูกว้างทีเดียวนะครับ คือขยับผมยังขยับนิ้วเท้าได้สบายๆเลยอะ มัดเชือกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นมา เอา feeling ของมันนิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับ เอา feeling ของมันหน่อย โอเค รองเท้ามันโฟมหนานะ โฟมหนานะฮะ แล้วก็ ผมรู้สึก บริเวณ อุ้งเท้าด้านใน ด้านตอนนี้ผมใส่เท้าซ้ายนะครับเพื่อนๆครับ อุ้งเท้าด้านใน เหมือนโดนดันไหมไม่โดนเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้สึกถูกดันอุ้งเท้านะครับ แพลตฟอร์มรองเท้ากว้างกว้างเลยนะ กว้าง พอเราใส่เข้าไปแล้วรู้สึกยืนได้แบบเต็มๆสบายๆนะครับ โฟมมี feeling คือความแน่นนะมันออกแน่นนะไม่นุ่มยวบนะครับ แน่นกำลังดีนะครับ ก็ มันสูงกว่ารุ่นนั้นนะ รุ่นนั้นอีกแล้วรุ่นนั้นนะที่ผมบอก ยืนได้มั่นคงไม่มีปัญหา เพราะว่าโฟมแน่นกำลังดีมาก มีความแน่นแล้วก็นุ่มผสมผสานกันอยู่ด้วยนะครับ มั่นคงดี ขยับซ้ายขยับขวาไม่มีปัญหานะครับ โยกซ้ายโยกขวาได้สบายๆ โอเคครับ กระโดดนิดนึงที่เป็นไง เอ้ย feel ดีนะเนี่ย นะเดี๋ยวต้องลองเทียบกับ Speed นะ ราคา 5,490 บาทนะครับ ถ้าเทียบกับ Speed Speed อยู่ที่ ถ้าจำราคาไม่ผิด Speed 5 คือ 6,290 พอมันขึ้นจาก 5,990 มาเป็น 6,290 ต่างกันประมาณ 800 กับการใส่แผ่น เข้าไปหรือเปล่านะ อ่ะ ดูเอาโซนนิดนึงครับ เอาโซให้มาน้อยมากนะ เนี่ยเอาโซให้มาแค่นี้เองอ่ะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นนี้ เส้นนี้ เว้าตรงกลางออกหมด เปลือยให้เห็นเนื้อโฟมเต็มๆ จับเนื้อโฟมได้เยอะมาก โอ้ นี่ถือว่าเอา นี่ลดทอนน้ำหนักลงไปเยอะนะ ด้วยการใช้วิธีแบบนี้ ส่วนเส้นสีดำๆนี่ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นแค่เรื่องของการดีไซน์นะครับ เว้าเอาโซบริเวณด้านข้างเท้าด้านนอกออกนะครับ ก็อาจจะไม่มีผลเรื่องความมั่นคงเท่าไหร่ครับ แล้วก็โฟมไม่ได้มี อาจคู่นี้ผมคิดว่าไม่ได้เหมาะสำหรับคนเท้าล้มมาก เพราะว่าโฟมมันไม่ได้เติมอุ้งเท้าให้มันแน่นนะครับ ถ้าในรุ่นอย่างพวก Tempus อย่างเงี้ยตรงนี้ที่แน่นที่เราให้เพื่อนๆดูกันเนาะโอเคนะครับ ราคา 5,490 บาท ขายยัง หรือเปิด pre ถ้าจำไม่ผิดก็เปิด pre มั้ง ยังไงก็ลองแวะเข้าไปดูที่ Ref Online นะครับ ref.co.th เดี๋ยวผมไปรีวิวทดสอบเต็มๆ จะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่ออีกทีว่าเจ้าคู่นี้ Endorphin Azura เป็นยังไงบ้างครับ บ๊ายบาย